เดี๋ยวเราจะมาแกะพระเนื้อผงชิ้นนี้ไปพร้อมๆกันนะครับ ก็ไม่ทราบว่าลูกค้าเลี่ยมจากที่ไหนมานะครับ แต่ก็อยากให้เราช่วยเหลือในส่วนนี้ มาดูนะครับ น้ำยาเข้าทุกสัดส่วน ตรงนี้เราจะแกะออกยังไง เราจะระวังยังไง ด้านข้างเข้าหมดนะครับ ช่างเลี่ยมอาจจะมือใหม่นะครับ ไม่เป็นไรไม่ว่ากันนะครับ เดี๋ยวค่อยๆฝึกไปเดี๋ยวก็ดีเอง แต่การเปิดบล็อกเดี๋ยวขอพูดก่อน ถ้าพระเนื้อผงที่มีลักษณะหนาอย่างนี้ ให้เราเปิดบล็อกคลุมห่วงด้านบนไปได้เลยเป็นแหลมๆ ไม่ต้องเปิดบล็อกค่อมห่วงเหมือนเหรียญ เนื่องจากพระเนื้อผงชิ้นนี้มีความหนากว่าแกน ถ้าเราจะค่อมแกนตัวนี้จะต้องหนากว่าพระด้านละ1มิล นั่นก็คือเราต้องใช้แกน 6 มิลขึ้นไปแน่นอน อันนี้แกนประมาณ5 มิลนะครับ ซึ่งมันไม่พ้นความหนาของพระ เวลาเราเดินน้ำยามันก็ต้องเข้าตามซอกห่วงเข้าพระอยู่แล้วนะครับ อันนี้แนะนำนะครับสำหรับช่างมือใหม่นะครับ โอเค เราจะมาถึงขั้นตอนการแกะได้อย่างไรให้พระเสียหายน้อยที่สุด เราก็เริ่มจากเดี๋ยวจะมาเจียขอบนี้ให้บางๆก่อน เดี๋ยวไปเจียพร้อมกันนะครับ เสร็จแล้วเราจะใช้ไฟฟู่นะครับ ค่อยๆยิง ค่อยๆยิงแล้วก็ค่อยๆไล่ไป เดี๋ยวจะเก็บจากจุดยากนี้ก่อนนะครับ เห็นไหม ฟองน้ำยาเต็มเลย ค่อยๆอังไฟไปอย่างนี้นะครับ ความเสียหายเกิดขึ้นแน่นอนนะครับ ไม่ต้องห่วง ครับ ครับค่อยๆอังไฟขึ้นไปอย่างนี้ เอา เปิดออกเห็นไหมครับ เห็นไหม ความเสียหายน้อยที่สุด ออกมาแล้ว นี่ เนื้อพระไม่หลุดด้วยเห็นไหม คือเราต้องใจเย็นให้ลูกค้านะครับ อันนี้เราโทรแจ้งลูกค้าแล้วได้แล้ว พระไม่แตกด้วยนะครับ พระไม่แตกเกิดจากอะไร เกิดจากเราใช้ไฟ ใช้ความร้อนไปเผาให้น้ำยาประสานอะคริลิกตัวนี้เขาไหม้เขาระเหยไปด้วยเห็นไหมฮะ เรายังเหลือความสมบูรณ์ได้ตรงนี้ถือว่า 100% นะครับ เดี๋ยวเราจะมาเก็บ ด้านนี้แล้วกันเห็นไหมฮะ ด้านนี้หนักเลย ยิ่ง ค่อยๆอังไฟ ไปลักษณะนี้นะครับ ความร้อนจะทำให้น้ำยาประสาน ตื่นจากการหลับไหล ตื่นจากการยึดเกาะ ได้แล้ว เราก็ต้องค่อยๆทำ อันนี้ลูกค้าเปิดไฟเขียวแล้วนะครับ ลูกค้าเปิดไฟเขียวแล้วให้ทำได้เลย นี่ หัวปลอดภัยแล้วนะครับ หัวตรงนี้ปลอดภัยแล้วเราก็มาเริ่มต่อ คลิปอาจจะยาวนะครับไม่มีการตัดทิ้งนะฮะ ตรงนี้เห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหม เนี่ยก้อนเบลอเลยค่อยๆเป่าไปงี้นะครับ อย่าฝืนดึง ในขณะที่เราใช้ความร้อนยังไม่ถึงนะครับ เพราะว่า เดี๋ยวมันจะมาเป็นพวง ปลอดภัยแล้วเห็นไหม นะครับ ไปต่อกันเลย นี่ตรงนี้ก็ติดอีก เห็นไหมฮะ นี่ มับเข้าให้ได้แล้วหนึ่งส่วน ก็จะมีคราบของน้ำยาแต่ก็ดีกว่าพระหลุดจริงไหมฮะ เดี๋ยวเราค่อยมาเอาแปรงปัดนะครับ นี่ตรงนี้รอยใหญ่เลย เพื่อนอย่ากดคลิปวิดีโอข้ามนะครับคลิปนี้มีความสำคัญ กับเพื่อนๆช่างเลี่ยมพระด้วยกัน แม้แต่ลูกค้าก็ดูไว้เผื่อไปทำของตัวเองนะครับ นี่ ยิงไฟฟู่อ้อให้ดูวิธีการยิงก็ยิงเนี่ย ปั๊บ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  ขออภัย หลุดแล้ว หลุดแล้วเหลือทางนี้ ต้องยิงนะครับอย่าฝืนดึงนะครับ ฝืนดึง พระหลุดออกมาดื้อๆนะครับเนื้อพระหลุดติดมาดื้อๆเลยนะฮะ ว่าน้ำยาประสานมันไปเชื่อมกันแล้วอ่ะ นะครับก็ไปทำอย่างนี้นะครับ ทำเลยนะครับไม่ต้อง ถึงมือผมก็ได้นะครับ เพราะผมก็เสียวๆอยู่เหมือนกัน คลิปไป6 นาทีกว่าแล้ว กับการแกะ ที่ต้องใช้สมาธิบักยางคัก ตรงนี้มีไหม ตรงนี้มีจุดหนึ่ง ไปเลย โอเค รอดตายแล้วครับพระของลูกค้ายังคงสมบูรณ์ นะครับ เพียงแต่มีรอย นะครับ มาดูกันเดี๋ยวเราจะใช้พู่กัน ปัดเงากันนะครับ ปัดได้แค่นี้ เป็นรอยแค่นี้ก็ช่างมันเถอะนะครับ มันเป็นรอยของ น้ำยาประสานมันหลีกเลี่ยงไม่ได้แล้ว ดีกว่าพระลูกค้าแตก ถูกต้องไหมครับ นี่ เนียนๆเลย โอเคครับขอบคุณนะครับที่รับชม